สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพรีวิวหลักสูตรการเขียน Mind Map หรือแผนที่ความคิดกันครับ ท่านเคยได้ยินคำว่า Mind Map กันมาเยอะใช่ไหมครับ หลายท่านก็อาจจะเคยเขียน Mind Map อยู่แล้วด้วยครับ Mind Map เป็นเครื่องมือหนึ่งที่มีประโยชน์ค่อนข้างมาก และจริงๆแล้ว Mind Map เกี่ยวข้องกับกระบวนการคิดของสมองของเรา ท่านทราบไหมครับ จริงๆสมองของท่านคิดบนหลักการของ Mind Map อยู่แล้ว แต่ท่านอาจจะเขียนความคิดเหล่านั้นด้วยรูปแบบต่างๆ เช่นอาจจะเขียนเป็น bullet 1 2 3 4 5 อาจจะจดเป็นตาราง อาจจะวาดเป็นรูป หรืออาจจะเขียนเป็นข้อความบทความกระจัดกระจาย แต่ Mind Map เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยจัดระเบียบความคิด หรือสิ่งที่ท่านจดเหล่านั้นให้มีความเป็นระบบระเบียบมากขึ้น หลักสูตรนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของสมองของเรากันครับ เพราะ Mind Map เกี่ยวข้องกับสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวา ซีกซ้ายที่เป็นตรรกะเป็นเหตุเป็นผล ซีกขวาที่เป็นเรื่องของ Creative ความคิดสร้างสรรค์ เราจะมาเข้าใจสมองของเรา กับกระบวนการคิดกัน และเราจะเรียนรู้หลักการของ Mind Map Mind Map คืออะไร Mind Map ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โครงสร้างของ Mind Map เราเคยเห็นรูป Mind Map มาค่อนข้างเยอะครับ เราจะมาเรียนรู้กันครับ Mind Map ถ้าโดยคร่าวๆนะครับ มี 3 องค์ประกอบนะครับ ขออนุญาตใช้ภาษาที่เขาใช้ไปเลยนะครับ องค์ประกอบแรกของ Mind Map คือแก่นกลาง แก่นกลางก็คือเรื่องหัวเรื่องที่เราต้องการจะเขียน อาจจะเป็นปัญหา อาจจะเป็นวิชาการเรียน อาจจะเป็นแผนงาน อาจจะเป็นแผนทริป หรืออาจจะเป็นบุคคลผังองค์กรอะไรก็แล้วแต่ ส่วนที่2คือเรียกว่ากิ่งแก้ว กิ่งแก้วก็คือส่วนที่แตกกระจายออกจากแก่นกลางออกไป และส่วนที่3คือกิ่งก้อย คือส่วนย่อยออกไปอีก Mind Map เราสามารถเขียนกระจายไปได้เรื่อยๆ เพียงแต่ Mind Map เองก็มีหลักการของ Mind Map เช่นกระดาษที่ใช้ควรเป็นอย่างไร วางแนวไหน สีจำเป็นไหม ต้องมีหลายสี สีมันสำคัญอย่างไร ในการเขียนเราเขียนยังไงก็ได้ หรือควรเขียนแบบไหนที่เป็นหลักการของเขา หลักสูตรนี้เราจะได้มาเรียนรู้หลักการเทคนิครวมถึงการนำไปประยุกต์ใช้กันครับ ฟังแล้ว Mind Map อาจจะไม่ใช่แค่การเขียน แต่ Mind Map มันมีเบื้องหลัง มันมีความสำคัญ มันมีโครงสร้าง ซึ่งหากเราเข้าใจ เรื่องเหล่านี้เราจะเขียน Mind Map ได้อย่างสนุก เอาไปใช้ประโยชน์ได้ และสามารถถ่ายทอดให้คนอื่นได้ด้วยเช่นกัน หากท่านสนใจ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้หลักสูตรเต็มกันครับ สวัสดีครับ